ว้าว นางเอกช่อง3พาเฟนไฮโซเปิดตัวกับที่บ้านคริสต์มาสปีนี้ไม่โสดเล้วนะ เป็นเทศกาลที่หลายๆคนรอคอยมาตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้สำหรับเทศกาลคริสต์มาสเพราะในทุกๆวันที่ 25 ธันวาคม 2565 ของทุกปีนั้นเกือบทุกครอบครัวจะเฉลิมฉลองเทศกาลนี้อย่างยิ่งใหญ่รวมถึงในประเทศไทยด้วยเช่นกัน อย่างครอบครัวของนางเอกสาวลูกครึ่งคนสวยอย่างลีน่าลลิน่าชูเอ็ดสาวลูกครึ่งไทยแคนาดา นักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3ที่ได้จัดงานปาร์ตี้ที่บ้านแบบเรียบง่าย มีคุณพ่อคุณแม่ พี่สาวมาร่วมและหนึ่งในนั้นคือไฮโซหนุ่มประคุณพรประภาน้องชายของไฮโซพกกับไฮโซไน ที่มาร่วมปาร์ตี้ในครั้งนี้ด้วย โดยลีน่าได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า After a decade we finally got to celebrate Christmas together again 10 ปีแล้วที่ไม่ได้นั่งเปิดของขวัญด้วยกัน คิดถึงตอนเด็กจะงง